เพื่อนๆเคยตื่นมาตอนดึกเพราะร้อนจนเหงื่อแตกหรือว่าหนาวจนต้องหาผ้าห่มมาซ้อนอีกชั้นหนึ่งไหมครับถ้าใช่เพื่อนๆอาจจะกำลังอยู่ในห้องเชือดก็ได้ผมผมหมายถึงห้องทรมานนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ หนึ่งร้อย วันกับโลกของการนอนวันที่ สิบเจ็ด อุณหภูมิที่เหมาะกับการนอนลองนึกภาพตามนะครับถ้าเรานอนอยู่บนเตียงที่นุ่มสบายๆเนี่ยแต่อยู่ดีๆก็บึ้มรู้สึกร้อนเกินไปแล้วก็บึ้มหนาวเกินไปอีกสลับกันไปมาเหมือนเตียงเราเป็นสนามรบและเราคือทหารที่ต้องต่อสู้กับมันจริงๆแล้วตอนเรานอนนะครับร่างกายเราจะลดอุณหภูมิลงโดยอัตโนมัติเพื่อจะช่วยให้หลับง่ายขึ้นแต่ถ้าห้องนอนไม่เป็นใจก็จบแห่เลยอย่างแรกนะครับลองปรับอุณหภูมิห้องนอนให้เหลืออยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสเพราะนี่คือช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการนอนข้อต่อไปนะครับลองเปลี่ยนผ้าปูเป็นผ้าที่มีคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นผ้าไผ่หรือผ้าฝ้ายยิ่งฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิ่งดีซึ่งวัสดุเหล่านี้เนี่ยจะช่วยปรับลดอุณหภูมิของเราให้เย็นลงนอกจากนั้นหมอนที่ระบายอากาศก็ช่วยได้ดีเหมือนกันเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนหมอนไปมากลับหน้ากลับหลังเพื่อที่จะทำให้มันเย็นอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับนั่นก็คือหมอนคูเจลเพราะมันทำให้หัวผมเย็นสบายตลอดทั้งคืนและข้อสุดท้ายฟังแล้วอาจจะดูสวนทางแต่มันใช้ได้จริงครับคือการอาบน้ำอุ่นก่อนนอนสักหนึ่งชั่วโมงเพราะมันจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายเราให้เย็นลงเพื่อที่จะต่อสู้กับน้ำร้อนที่สาดเข้ามาและที่สำคัญทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีอีกด้วยและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาเครื่องนอนไม่ว่าจะเป็นหมอนที่นอนหรือแม้กระทั่งไอเทมลับที่จะมาช่วยทำให้โพรงจมูกเราขยายขึ้นทำให้เวลานอนเนี่ยไม่กรนก็มีอยู่บนเว็บไซต์ของผมลิงก์อยู่ในไบโอกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ